สวัสดีครับ พบกับรายการ Gold Insight จากฝ่ายวิจัยบริษัท Classic Gold Futures นะครับ ราคาทองคำในวันนี้นะครับ เปิดตลาดเอเชียที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม นะครับ ระหว่างวันเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง กับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก นะครับ การประชุม อี ซี บี เมื่อวานนี้นะครับ อี ซี บี ก็ได้ตัดสินใจลดดอกเบี้ยนโยบายลงเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมทั้งลดดอกเบี้ยเงินฝากลงสู่ระดับติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ธนาคารพาณิชย์ปล่อยกู้ให้ภาคธุรกิจเพิ่มขึ้นนะครับ แทนที่จะนำเงินมาฝากไว้กับ อี ซี บี การตัดสินใจดังกล่าวก็จึงเป็นผลบวกต่อทั้งตลาดหุ้นและตลาดทองคำนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรและอัตราการว่างงานนะครับ สำหรับตัวเลขอัตราการว่างงานนะครับ มักจะประกาศออกมาใกล้เคียงกับที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ จึงคาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำมากนัก จึงควรเน้นให้น้ำหนักในการจับตาดูตัวเลขยอดการจ้างงานนอกภาคเกษตรเป็นหลักนะครับ ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ก็มีประกาศตัวเลขจากเยอรมนีออกมานะครับ ก็เยอรมนีเกินดุลการค้ามากกว่าคาดการณ์นะครับ หลังยอดส่งออกเนี่ยพุ่งขึ้นสูงเป็นระดับสูงที่สุดในรอบสองปีนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็จะประกาศในเวลาทุ่มครึ่งนะครับ ก็มีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับ ก็คาดการณ์ไว้ว่าจะออกมาที่ระดับ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน รายนะครับ อัตราการว่างงานคาดการณ์ไว้ที่ระดับ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับภาพทางเทคนิคนะครับ กราฟราย สี่ ชั่วโมงก็จะเห็นว่าราคาสามารถผ่านแนวต้านแรกที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ขึ้นมาได้นะครับ แนวโน้ม เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังให้แนวโน้มเป็นบวกอยู่ แต่ควรระวัง อาร์ เอส ไอ ที่อยู่ในเขต Overbought ค่อนข้างมากนะครับ แนวโน้มหลักก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ก็ควรระวังแรงขายทำกำไร ถ้าเกิดราคาปรับตัวขึ้นไปทดสอบที่โซนแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด และ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตามลำดับนะครับ กลยุทธ์การลงทุนวันนี้ก็แนะนำให้รอการประกาศตัวเลข Non-Farm และรอ follow การ breakout สำหรับวันนี้นะครับ ให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม นะครับ ขณะที่แนวต้านให้ไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด และ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สำหรับการรายงานจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ